สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าดีดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะเข้าค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อแรนดอมว่าคุณเท่านั้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางใจให้ได้รับโอกาสนี้ให้ได้มอบหมายท่านกำลังจะมอบหมายโอกาสนี้ให้กับคุณนั่นเองคุณหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางใจให้ได้รับโอกาสนี้สิ่งที่ท่านไว้วางใจคุณคือสิ่งใดคะนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังไว้วางใจและกำลังจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณและโอกาสนั้นเป็นโอกาสเรื่องราวเรื่องอะไรคะที่ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงไว้วางใจให้คุณได้รับโอกาสนี้มันเป็นโอกาสเรื่องอะไรคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณเท่านั้น นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านได้ทบทวนหลายรอบหลายครั้งแล้วแล้วท่านก็ไว้วางใจคุณนะคะนี่คืออะไรคะนี่คือ Ten of Pentacles สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมามอบโชคมอบลาภธุรกิจการงานให้คุณเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ทำให้คุณมีทรัพย์มีสินท่านไว้วางใจให้คุณได้รับทรัพย์ครั้งนี้เพราะว่าท่านทบทวนมาเนิ่นนานแล้วนี่คืออะไรคะ Four of Cup หมายถึงว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาท่านคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกว่าจะมอบภาระหน้าที่นะคะครั้งสำคัญนี้ให้คุณหรือไม่และท่านก็ตัดสินใจแล้วว่าคุณเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้รับโอกาสนี้หลังจากผ่านหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขมีแต่เงินไหลกองมีแต่ทองไหลมาธุรกิจอะไรที่คุณปรารถนามองเห็นแล้วว่าคุณมีความชัดเจนกับตัวเองแล้วว่าสิ่งที่คุณลงมือทำไม่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะสิ่งนั้นมันจะนำพาทรัพย์สินเงินทองธุรกิจการงานเป็นการงานใหม่สิ่งนั้นกำลังจะนำพาทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณนั่นเองณขณะนี้ตอนนี้ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้ามองคุณอยู่และตัดสินให้คุณได้รับโอกาสนี้ตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะสื่อหรือบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะท่านกำลังจะมอบโอกาสดีๆให้คุณนี่คือ Ace of Cups สิ่งที่คุณจะได้รับท่านไว้วางใจคุณโคตรไว้วางใจคุณกำลังจะได้รับเกี่ยวกับความสุขในชีวิตของคุณ และความสุขในชีวิตครอบครัวของคุณ ท่านกำลังจะมอบกุญแจคัมภีร์วิเศษ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะตอนนี้เป็นธุรกิจของตัวเอง หรือว่าเป็นธุรกิจของเจ้านายคุณก็ตามแต่ คุณเตรียมรับความสุขในเรื่องความรัก ถ้าใครปรารถนาจะมีรักครั้งใหม่ คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ปรารถนาจะมีชีวิตที่ดีๆ คุณจะได้มีชีวิตที่ดีๆ ไม่เกิน1เดือนนี้ เพราะนี่คือ Ace of Cup ท่านเห็นคุณรักตัวเองเป็นแล้ว เมื่อคุณรักตัวเองเป็นแล้ว สิ่งที่จะนำพาให้คุณได้รับคือเงินทอง ที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่ท่านมองตัวคุณณตอนนี้นี่คือภพตนุของคุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายณตอนนี้เวลานี้ คุณเป็นคุณพ่อที่ดี คุณเป็นสามีที่ดี ธุรกิจการงานขอให้คุณได้จับค่ะ ไม่ว่าคุณจะจับธุรกิจการงานอะไร คุณเคยผ่านร้อนผ่านหนาว คุณเป็นคนที่มีความรอบคอบ เป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาดรอบรู้รอบคอบ ใครมาโกหกอะไรคุณไม่ได้อีกแล้ว นี่แหละค่ะ ความฉลาด ความรอบคอบ ความรอบรู้ของคุณทำให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างคุณนะตอนนี้ ไว้เนื้อเชื่อใจ มอบคัมภีร์วิเศษ กุญแจวิเศษให้กับคุณ คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ คุณสามารถทำอะไรก็ได้ เพราะคุณไต่ตอง ใคร่ครวญเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห ดีมาก perfect ค่ะ นี่คืออนาคตของคุณภายใน1เดือนนี้ คุณจะได้พบแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตและสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วางใจ สิ่งที่ท่านกำลังจะส่งมาให้คุณก็คือความสุขทางด้านการเงินนั่นเองและยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าใครปรารถนาความรัก The Lover ท่านอยากจะบอกคุณว่าท่านเอ็นดูคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะ The Lover ครั้งนี้หมายถึงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไว้วางใจคุณเพราะท่านรักคุณ แต่ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รักนะคะ คุณจะได้เจอรักแท้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่โสดคุณก็จะได้เจอนะคะ ผู้ชายที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณ เป็นผู้ชายนิ่งๆ เป็นผู้ชายรูปหล่อ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะเจอนะคะ ผู้หญิงที่สวยและทรงคุณค่าสำหรับคุณ ถ้าคุณเป็นคนมีคู่ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเองนะคะ คุณจะเดินเคียงข้างกันไปตลอดไป เพราะ The Lover หมายถึงว่าความรักที่คุณมีให้กับตัวเองนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไว้เนื้อเชื่อใจ มอบโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ให้คุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ คุณก็คือราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles ราชินีผู้พรั่งพร้อมเป็นคุณแม่ที่ดี เป็นภรรยาที่ดีนะคะ เป็นนักบริหารจัดการการเงินที่ดี ธุรกิจการงานอะไรก็ตามแต่ที่คุณได้ลงมือจับแล้ว ท่านมอบโอกาสให้คุณได้พบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ คุณลงทุน100 ล้าน คุณจะได้เป็นพันล้าน เพราะคุณเป็นคนเก่งในการจัดการธุรกิจของคนอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ธุรกิจการงานของคุณจะได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้าหรือว่าจากหุ้นส่วนของคุณไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไร คู่ค้าหรือหุ้นส่วนของคุณ ก็จะมองงานมองโครงการของคุณก่อนเป็นอันดับแรก ก็จะมองโปรเจกต์ของคุณก่อนเป็นอันดับแรก แม้ว่านะคะ ธุรกิจของคุณจะมีคู่แข่งเป็น 10 เป็น 20 แต่ด้วยความที่คุณเป็นคน พูดเก่งมีเสน่ห์ในการพูดการเจรจาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เราบอกเลยว่าคิงถือถ้วยและ Queen of Pentacles เป็นคนที่เจรจาการค้าได้ยอดเยี่ยมนั่นเองนะคะ มีทักษะในการเจรจาและทักษะครั้งนี้นำพาให้คุณกลับกลายมาเป็นมหาเศรษฐีอีกครั้ง ก่อนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไว้ใจคุณไว้วางใจคุณณขณะนี้ ท่านก็ได้ทดสอบบทเรียนของคุณมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ท่านได้ทดสอบพลังงานและจิตใจความแน่วแน่ของคุณมาเรียบร้อยแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นี่คืออะไรคะ นี่คือ Seven of Pentacles นับจากนี้ธุรกิจการงานท่านไว้วางใจ มามอบโอกาสมามอบคัมภีร์วิเศษ คัมภีร์เกี่ยวกับการเงินของคุณ และความสุขในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรเราพูดตั้งแต่แรกแล้วว่า คุณก็จะประสบความสำเร็จคุณปรารถนาจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินเก็บด้วยการที่คุณลงมือทำแล้วเมื่อคุณลงมือทำสิ่งนั้นโอกาสก็จะเข้ามาหาคุณ เพราะนะคะความมุ่งมั่นความพยายามของคุณ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และความสำเร็จของคุณมันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณจะมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บ หรือคุณอยากจะไปลงทุนอะไรก็ตามแต่ คุณสามารถนำเงินนี้ไปลงทุนได้เลยค่ะ เพราะคุณมีความคิดที่รอบคอบอยู่แล้ว คุณเป็นหัวการค้าทั้งผู้ชายและผู้หญิงคุณทันเล่ห์เหลี่ยม ถ้าใครจะมาเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นคนรักหรือใครก็ตาม มาหยิบยืมเงินคุณ คุณรู้ทันเหลี่ยมคนอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดมาก เพราะราชินีถือเหรียญและราชาถือถ้วย เป็นคนที่ทันเหลี่ยมคนนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ออกแต่เหรียญนี่คือพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไว้วางใจและมอบโอกาสให้คุณพัฒนาตัวเอง คุณยังพัฒนาตัวเองไม่พอนะตอนนี้ และคุณจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ถ้าใครทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ นี่คือบันไดแห่งความสำเร็จเงินทองที่จะได้มาณตอนนี้คือรายได้จากที่คุณเป็นรายได้ค่านายหน้ารายได้อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่เงินเดือน และผลสำเร็จของคุณครั้งนี้ คุณจะเก็บกินออกดอกออกผลแบบยาวนาน นี่คือเงินทองกำลังจะเป็นของคุณทั้งหมด เพราะว่านี่คือ Knight of Pentacles 9เหรียญนั่นเองนะคะ แสงสว่างในชีวิตคุณ ท่านได้มอบโอกาสนี้ให้คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง เส้นทางทางด้านการเงินของคุณจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะคะ สิ่งที่ท่านกำลังมาพิสูจน์คุณนะคะ สิ่งที่ท่านได้พิสูจน์คุณ คุณได้รักตัวเองไปแล้วทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และท่านก็เลยมอบเส้นทางทางด้านการเงินของคุณ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตของคุณนั่นเอง โอ้โห ดีมากค่ะทุกคน แล้วยังไงต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะก็ Temperance นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายด้วยบุญกุศลที่คุณสร้างมา คุณเห็นไหมคะ นี่คือเหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย และบุญกุศลที่คุณส่งให้เหล่าสรรพวิญญาณ การที่คุณทำบุญทำทานทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือคนยากจนต่างๆ และสิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จคุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ได้รับความไว้วางใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านก็กำลังมาเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ ให้ชีวิตของคุณดำเนินการไปในทางที่ใช่และมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองนะคะ ไม่ยั่งยืนได้ไงคะ ขึ้น10เหรียญแล้วนี่คือ9เหรียญความสำเร็จในอนาคตของคุณเป็นความสำเร็จที่ยืนยาว ไม่ใช่ความสำเร็จแค่ชั่วข้ามคืนนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อค่ะ Five of Wands นะคะ Five of Wands ให้ระวังนะคะ สิ่งที่ท่านเห็นคุณอยู่ณขณะนี้ แม้คุณจะเจอปัญหาเรื่องการงานเข้ามา คุณก็แก้ไขปัญหาการงานได้ แต่ถ้าตอนนี้คุณยังแก้ไขปัญหาการงานไม่ได้ ให้คุณถอยออกมา1ก้าวแล้วคุณจะเจอว่าสิ่งที่คุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมในเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องในคู่รัก หรือว่าเรื่องในครอบครัว อย่าเพิ่งเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมทุกอย่าง อย่าเอาตัวเองไปลงเล่นในสนามอารมณ์ของใครๆนะคะ สิ่งที่ท่านมาเตือนคุณเห็นการกระทำของคุณ คุณเป็นคนใจร้อน อยากได้อยากเป็นอยากมีอยากสำเร็จเร็วๆ ธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้ ระยะเวลานั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของท่านที่ส่งตรงมาหาคุณ ท่านไว้วางใจคุณและมาเตือนสติคุณ ในเรื่องหน้าที่การงานให้ระวังได้ แต่อย่าระแวงจนตัวเองรู้สึกเสียศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังไว้วางใจและมอบโอกาสครั้งนี้ให้กับคุณอีกนั่นเองนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สิ้นคำอธิษฐานค่ะ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านบอกว่า เจ้าจะมาถามซ้ำทำไม ในเมื่อเรามอบโอกาสนี้ให้กับเจ้า เราไว้วางใจเจ้าตลอดเวลา และเตรียมตัวรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอด1เดือนนี้ โอกาสของเจ้าจงไขว่คว้า แล้วจงไขว่คว้าแบบมีสติ นี่คือท่านมาเตือนให้คุณได้รู้นะคะ เพราะตอนนี้พลังงานของคุณคือพลังงานมหาเศรษฐีนั่นเอง นี่คือคำว่า Last Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งคำอธิษฐานมาให้คุณ และท่านก็ไว้วางใจและเชื่อใจว่าคุณจะต้องนำพาสิ่งดีๆมาสู่ตัวคุณและครอบครัวและองค์กรและคนทั่วโลกแน่นอนค่ะ ต่อค่ะ Oh my god คุณยังมีความ Two of Swords ค่ะ นี่คือตัวตนของคุณค่ะ ในเรื่องจัดการบริหารด้านการเงิน หรือการลงทุนอะไรต่างๆ Two of Swords ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ถามว่าคุณมีความลังเลความไม่มั่นใจไหม มีค่ะนะคะ เพราะว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง การที่คุณได้ผิดพลาดอะไรมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่ค้าคู่แข่งของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คุณมีความหวาดระแวง แม้แต่คนข้างๆคุณก็ยังหวาดระแวงเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรให้ก็ตาม พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อสารกับคุณว่าคุณไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะนี่ขนาดท่านยังไว้วางใจคุณเลย แล้วทำไมคุณไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณล่ะคะ เพราะตอนนี้เวลานี้ ค่ำคืนนี้ท่านอยู่ข้างๆคุณ อยู่เคียงข้างคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสินใจว่าคุณจะรับโอกาสนี้หรือไม่ โอกาสมีเพียงหนึ่งเดียว โอกาสมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นต่อค่ะ Oh my god The Tower นะคะ มันจบแล้วค่ะ อุปสรรคปัญหา The Tower ครั้งนี้หมายถึงการจบแบบบางสิ่งบางอย่าง แต่บางครั้งนะคะ The Tower เราบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการจบ นะคะ มาเตือนสติคุณให้คุณระวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ระวังได้แต่อย่าระแวง บางคนอาจจะเคยเจออุปสรรคปัญหาที่ยิ่งใหญ่มาแล้ว แต่บางคนยังไม่เคยเจออย่าใช้อารมณ์ เวลามีอะไรเกิดขึ้นมาแน่นอนค่ะ เมื่อคุณมีความสุขได้ ก็จะต้องมีคนเข้ามาแทรกแซงทำให้คุณมีอารมณ์ อย่าลุ่มหลงสิ่งที่บางสิ่งมันก็เป็นภาพลวงตา ซึ่งมันอาจไม่เกิดขึ้นจริงกับคุณก็ได้ นี่คือสิ่งที่นะคะ ท่านเป็นห่วงคุณเลยมาเตือนสติคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอ The Tower The Tower ก็มาเตือนสติเราบางสิ่งบางอย่างล้มได้นะคะ เราก็ต้องลุกขึ้นให้เร็วที่สุดนั่นเอง ท่านเห็นคุณเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เพราะคำว่า The Tower บางคนก็เจอหนัก บางคนก็เจอเบา ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเรียนรู้และเข้าใจคำว่า The Tower ลุกขึ้นให้เร็ว ปาดน้ำตาแล้วเดินไปข้างหน้า เพราะตอนนี้คุณอาจจะจบเรื่อง The Tower มาแล้วแหละค่ะ แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวของคุณนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหม เราบอกว่าให้คุณศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเอง Two of Wands คุณกำลังเจรจา คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้เจอหุ้นส่วนใหม่ๆ หรือกำลังจะลงมือทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่าง คุณเห็นหน้าต่างบานนี้ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เฝ้าจับตามองคุณอยู่ตลอดเวลา และพร้อมที่จะมอบความสำเร็จให้กับคุณ เพราะท่านไว้วางใจเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำนั่นเอง คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยในเรื่องการงาน รอคอยหุ้นส่วนมาเซเยสกับคุณ หรือรอจังหวะนะคะ จังหวะที่กำลังจะทำธุรกิจการงานเป็นธุรกิจที่สอง ไม่ใช่ธุรกิจแรกนะคะ ภายใน2อาทิตย์นี้ คุณจะได้เจอคำตอบในธุรกิจที่2ของคุณ หรือผลิตภัณฑ์ที่2ของคุณนั่นเอง ส่วนบุญกุศลที่คุณได้ส่งไป บุญคุณก็ทำ กรรมคุณก็มี เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าใจจังหวะชีวิตของตัวเองนั่นเองต่อค่ะ 5เหรียญ คุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้คุณได้พบสิ่งนี้ ให้คุณได้พบโอกาสดีๆ ที่กำลังเข้ามาหาคุณ Five of Swords ตอนนี้คุณไม่มีเงิน ไม่มีเงินเกิดจากอะไรคะ เกิดจากความไม่ระมัดระวัง ความใจร้อนของคุณนั่นเองนะคะ ถามว่าคุณรวยไหม คุณรวยค่ะ แต่ว่าบางครั้ง รวยแค่ข้างหน้าแต่ข้างหลังไม่มีเงินเลยก็มีนั่นเองแต่นับจากนี้คุณจะมีเงินเข้ามาคุณปรารถนาสิ่งใดท่านกำลังไว้วางใจและมอบโอกาสนี้ให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณให้คุณเชื่อมั่นสิ่งที่คุณอธิษฐาน The Hermit นี่คือกฎ Manifest ของคุณเมื่อคุณตั้งจิตอธิษฐานและที่สำคัญคุณได้หมั่นภาวนาไม่ว่าคุณนับถือศาสนาอะไรเมื่อคุณหมั่นภาวนาและคิดว่าตัวเองได้รับสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นตามที่คุณปรารถนาและลงมือทำ Hermit ไม่เคยออกเลยในสำรับนี้เพราะเราเอาสำรับนี้มาเปิดบ่อยมากนั่นเองนะคะและที่สำคัญคุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆนี่คือพลังงานคำอธิษฐานของคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนเมื่อคุณเข้าใจท่านก็ไว้วางใจให้คุณได้รับโอกาสนั้นท่านได้ลองทดสอบชีวิตของคุณแล้วทดสอบพลังงานทดสอบจิตใจของคุณเรียบร้อยแล้ว และยังไงต่อคะสิ่งที่ท่านกำลังมาสื่อกับคุณที่ท่านไว้วางใจคุณให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนให้คุณได้จับธุรกิจสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะต่อค่ะ นะคะ Five of Cups บางสิ่งบางอย่างความอ่อมความยมความไม่ได้ดังใจของคุณนี่คือความเสียอกเสียใจของคุณนั่นเองนะคะที่คุณไม่ได้โฟกัสสิ่งที่มีแต่คุณได้สูญเสียบางสิ่งบางอย่างแล้วเลยทำให้คุณไม่มั่นใจบางคนสูญเสียเงินธุรกิจล้มละลายใช่ไหมคะการที่คุณธุรกิจล้มละลายหรืออะไรก็ตามแต่มันก็เหมือนให้คุณได้เรียนรู้และนะคะได้เข้าใจจังหวะชีวิตของคุณเองนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะ The Death ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะประตูบานใหม่ของคุณได้เปิดแล้วนะคะนี่คือ The Death นะคะสิ่งที่คุณเคยเจอมาอุปสรรคปัญหาด้วยบุญกุศลที่คุณได้ทำมาไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนพระองค์ท่านไว้วางใจเปิดประตูความสำคัญ The Death หมายความว่า ประตูบานใหม่ประตูชีวิตของคุณกำลังจะถูกเปิดออกท่านไว้วางใจท่านได้ทดสอบชีวิตคุณแล้วให้คุณได้เจออุปสรรคในเรื่องการงานอุปสรรคในเรื่องการเงินอุปสรรคในเรื่องความรักการเงินคุณมีความขาดแคลนบางสิ่งบางอย่างมันก็เข้ามาพร้อมๆกันในชีวิตคุณนั่นเองคุณเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยมแต่ตอนนี้คุณไม่ต้องอ่อมคุณไม่ต้องยมอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะ The Death ขึ้นแล้วการเปลี่ยนผ่าน ให้คุณใจเย็นๆนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายณตอนนี้เวลานี้ต่อค่ะ ในนะคะ Knight of Wands สิ่งที่คุณได้เจอมาตอนนี้เวลานี้การที่คุณได้เจอบทเรียนราคาแพงครั้งนี้มันทำให้คุณได้ก้าวเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่คุณไม่ต้องกังวลค่ะเพราะนี่คืออะไรคะหน้าที่การงานใหม่ๆที่คุณจะได้รับแม้คุณจะเดินทางใกล้ๆมีอุปสรรคปัญหา เข้ามาทางด้านซ้ายด้านขวาหรืออะไรก็ตามแต่มันเหมือนคุณได้เจอสิ่งดีๆเพื่อที่จะให้คุณกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้เรียนรู้เรียนถูกเรียนผิดเรียนแก้แล้วนี่คือชัยชนะของคุณอัศวินถือไม้เท้าคุณจะได้ดำรงตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งตามที่คุณปรารถนาแน่นอนค่ะเพราะนี่คือสำรับของคุณไพ่ของคุณคุณเท่านั้นที่ได้รับการไว้วางใจเพราะคุณได้ผ่านนะคะบทเรียนบทใหญ่ได้เรียบร้อยแล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับโอกาสได้เลื่อนขั้นในครั้งนี้ประตูบานใหม่ของคุณได้ถูกเปิดแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณคุณปรารถนาจะมีบ้านคุณจะได้บ้านตามที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะต้องมีความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเห็นไหมคะแม้คุณจะมีความขาดแคลนคุณรู้ว่าเป้าหมายที่สำคัญของคุณนี่ค่ะคุณเดินก็มาถึงเป้าหมายเรียบร้อยแล้วและจุดเป้าหมายของคุณคือธุรกิจการงานที่มีความมั่นคงและยั่งยืนและยังไงต่อไปคะสิ่งที่ นะคะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาสื่อกับคุณท่านไว้วางใจให้คุณได้รับโอกาสนี้จริงหรอนะคะเราขอถามแทนนะคะ ท่านไว้วางใจให้คุณได้รับเปิดประตูบานใหม่ให้คุณจริงหรอประตูด้านการงานประตูด้านความสำเร็จทางครอบครัวและการเงินนี่คือคำตอบที่ท่านจะมอบให้คุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Two นะคะ Two of Cups ท่านไว้วางใจคุณมากท่านรักและเอ็นดูคุณมากนี่คือไม่มีอะไรจะดีเท่านี้แล้วเพราะมันขึ้น The Lover แล้วก็ Two of Cups ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อใจสิ่งที่ท่านมาสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะโอ้ดีมากค่ะเพราะอะไรคะเพราะนี่คือคำยืนยันที่ท่านมาสื่อกับคุณว่าท่านไว้วางใจคุณแน่นอนเพราะท่านได้ทดสอบให้คุณได้เจอ อุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานอุปสรรคปัญหาในเรื่องการเงินอุปสรรคปัญหาในเรื่องความรักทุกสิ่งทุกอย่างมีการจากลาคุณก็ยืนขึ้นมาได้ด้วยลำแข้งของคุณนั่นเองคุณก็ยืนขึ้นมาได้ด้วยตัวตนของคุณด้วยความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะตอนนี้เวลานี้ King of Wands ค่ะ นี่คือ King of Wands นะคะราชาถือไม้เท้าจากอัศวินถือไม้เท้าธุรกิจการงานใหม่ๆท่านไว้วางใจคุณคุณเป็นผู้ชายที่ใจดีอายุ35ปีขึ้นไปถ้าคุณจะทำธุรกิจใหม่หรือว่าตอนนี้คุณกำลังวางแผนอนาคตไม่ใช่ธุรกิจใหม่แต่เป็นธุรกิจของคุณคุณอยากมีธุรกิจที่มีความเจริญก้าวหน้าไปมากกว่าเดิมคุณจะได้วางแผนทำธุรกิจตอนนี้คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วมีวิสัยทัศน์ที่ดีคุณได้ลงมือทำให้เชื่อมั่นสิ่งไหนที่สูญเสียไปแล้วขอให้คุณมั่นใจและศรัทธาในตัวเองคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่นและคุณเป็นคนที่ชอบลงมือทำไม่ชอบให้ใครมาชี้โน่นชี้นี่บอกว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นคุณจะต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะคุณจะเป็นคนที่ทำเองศึกษาเองจนเป็นผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสิ่งที่ท่านมามอบให้คุณคือความสุขนะคะทั้งผู้ชายและผู้หญิงคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณมีความสุขครอบครัวคุณมีความสุข 1,000,000%ค่ะอันนี้ให้คุณได้มั่นใจสิ่งไหนอีกที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณที่จะสำเร็จด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจคุณอย่ามีความอ่อมความยมเท่านั้นพอ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะราชานี่แหละค่ะความแข็งแกร่งของคุณราชาถือดาบคุณเป็นคนมีบารมีค่ะคุณเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนเบ็ดเสร็จเด็ดขาดถ้าเปรียบเทียบก็คือโจโฉโจโฉเลยค่ะ นะคะเราเป็นคนที่เสพเรื่องสามก๊กมากเลยนะคะคุณมีทั้งพระเดชพระคุณคุณเป็นคนใจดีเวลาทำงานก็ทำงานจริงจังเพราะอะไรเราถึงบอกว่าคุณมีทั้งพระเดชพระคุณเพราะมันขึ้นคิงถือถ้วยตั้งแต่แรกแล้วก็คิงถือดาบแล้วก็ King of Wands นี่คือ King of Swords ราชาผู้ที่สำเร็จมีบารมีมากบารมีมากยิ่งกว่าใครๆนะคะรองจาก The Emperor ก็คือ King ถือดาบนี่แหละค่ะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ด้วยความมานะพยายามกว่าจะได้ต้องบุกบันฟันชงเชงถึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะและตอนนี้ท่านก็ไว้วางใจให้คุณได้เจอสิ่งดีๆนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงธุรกิจการงานของคุณ นะคะ นี่คือ Queen of Pentacles นั่นเองนะคะ ความสุขความสำเร็จสิ่งที่ผ่านมา เรื่องเงินทองคุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณได้หลุดพ้นออกจาก 5 เหรียญแน่นอนค่ะ จากอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ประตูบานใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว มีแต่ความสุขชัยชนะและความสำเร็จนะคะ ปลายทางของคุณคือครอบครัวของคุณที่คุณปรารถนาให้ครอบครัวของคุณมีความสุขนั่นเองนะคะ และนี่คือความสำเร็จที่พระองค์ท่านไว้วางใจ เพราะคุณมีความซื่อสัตย์นั่นเอง นี่คือราชาแห่งความซื่อสัตย์ ราชาแห่งความตรงไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ